เชื่อเมียมีแต่ชีวิตเจริญ
ถูกต้อง
คืออะไร
ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าเมียพาแต่ไปทำอะไรให้มันได้เงินได้ทอง
ถูกต้องคิดถึงโลก
<coughs> คนอื่นเขาไม่ได้พาหล่อนไปได้เงินได้ทองเหมือนฉัน
ขอบคุณครับ
รู้ตัวไหม
อ้าวก็ขอบคุณไง
เออ
น่ารักที่สุด
ฉันเนี่ยพาแต่ไปหาเงินหาทอง
อืม
ได้เงินได้ทอง ทำมาหากินเป็น
อืม
ไม่เลย
อันนี้ถูกนะจริง ฟิลผู้ชาย
ที่เป็นงี้
<laughs> ได้ทีละเอาใหญ่เลย
เอา
สวยจนอยากขอบคุณนะ
จริงเหรอ
กูก็พูดสวยมาก ตัวจริงนะขอบคุณแค่ว่าขอบคุณที่เกิดมาสวยให้ได้ดูเลย
เออ ดีเดี๋ยวเรามาขอบคุณพี่แพรรี่
มาเดี๋ยวขึ้นรถไลท์อีกนิด
เออ
ตาไปเอาขาตั้งกล้องอีกอันนึงมาไป
มันใหญ่แล้วนะ
อืม
ถ้าจะไปตั้งไลฟ์ตรง
ในรถไง เอานี้ไปเก็บอ่ะ ใช่เชื่อเมียแล้วจะมีแต่รวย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  เพราะว่าแพรรี่เท่ากับการค้าค่ะ เพราะว่าแพรรี่เท่ากับ แพรรี่เท่ากับเงินแพรรี่เท่ากับการค้า นี่มาเที่ยวนี้ไม่ได้หยุดนะเนี่ยขายทุเรียนทอดนะแอปขายทุเรียนทอดตลอดไม่มี ไม่มีเที่ยวฟรีไม่มีค่ะ ได้ตังค์ตลอดไม่อยู่บ้านก็ต้องหาเงินขายทุเรียนทอด
จริงไม่เคยคิดเหมือนกันนะเวลาออกมาเที่ยวแล้วจะขายของได้อะก็คือขายได้นะ
ก็ขายของ
ทำตามขอทำตามพี่แพรรี่เลยนะเนี่ย
เนี่ยอย่าไปโพสโซเชียลอ่ะใช้เล่นๆมันไม่ได้ประโยชน์มันไม่ได้เงินได้ทอง
ใครบอกว่าเล่นโซเชียลแล้วติดโซเชียลแล้วไม่ดีนะได้เงินนะครับทุกคนเออ ไม่ธรรมดานะฮะ